อยู่วัดเทพคือวัดเทพเจริญรุ่งเรือง มีสง่าราศี อ๋อแยกชิ้น เบาอยู่เบาอยู่ เออมันมันบอแน่นกัน เวียนก็สามรอบอีก
กันหน่อยช่วยกันหน่อยค่ะ โอ้สามรอบ ค่ะช่วยกัน
ค่ะ อ่าค่ะวันนี้ก็เป็นวันที่
คนเดียว
โอ้ได้มาอยู่วัดเทพแล้วเด้อลูกหลานได้ไหวได้สา
อานังนันติวัฒโน ปังตวังวิชโยโห หิสยาสุชยมังคะเลอปราตนเพียง ตุเต
ความคุ้มครองรักษาความและคณะสถาน
ย้ายสองคน แม่แม่แม่ได้ไหม